ดูไป ไอ้เรื่องมึงก็เสือกแบบรีบไปคิดไปแล้วให้มีไปคิด สวัสดี Socialcam ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากวันนี้จะมาดูน้องๆน้องๆอะไรนะน้องๆอะไรวะเอาใหม่
안녕
วันนี้เรามาทำอะไร
ไม่มีอะไรมาก วันนี้เราจะมาดูน้องใหม่ ชื่อวงว่า
Tomorrow by Together
No
ไม่ไหว
ไปจ้าหนึ่ง
ที่ไหนอะไม่เห็น
สอง
สองไปจ้า
ขยับไปตรงไหนได้
ไปทุกคน
อีกรอบอีกรอบ
หนึ่งสองเริ่ม
เมื่อกี้เห็นยอนจุนด้วย
อีสัตว์เด้ย
เราจะพยายามจำหน้าเขา บอกด้วยนะว่าคนนี้ใคร
โอ้ใช่ใช่ใช่
ได้
จะ
ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้หนึ่ง
แยก SOOBIN กับ TAEHYUN
YEONJUN ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปีก
อุ้ยเขาทำแบบนี้ด้วยวะ
เอ้ย
โอ้อุ้ยน่ารักอ่ะโอ้ย
อุ้ยน่ารัก
อ้าYEONJUN
มึง
ยอนจุนใช่ไหม
โอ้ย
มันก็ไม่น้องนะ
สบินน่ารัก
โอ้ยอัน
บอมน้องบอม
บอมคิว
บอมใช่ไหมเออ
แล้วทำไมหน้าไม่เหมือนเดิมเลย
อุ้ยโอ้ใช่หน้ามัน เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเก่ง อุ้ย ถ้าสดใสจังวะ
คนนี้คือ
ตายไปแล้วอุ้ยเสียง
SOOBIN
หล่อ
อุ้ยสูงอ่ะ
เมื่อกี้ใครอะ
มากอุ้ยน้องนี่ใคร
อันนี้หนึ่งใครใช่ไหม
ทำไมหนึ่งใครชอบ
อุ้ยท่อนเยอะจัง
น้องเป็น main vocal ปะ
อุ้ยเมโวคอลเสียง
เออ
อ้า
ต่ำจัง
หล่อ
แทยอนเออยัง
อันนี้ใครอ่ะแทน
โอ้ย
อุ้ยมีเขาด้านหลังอ่ะ โอ้
น่ารักอะ
โหน่ารัก
อ๋อไม่ยอมจุนโอเค
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยน้อง
บ้องแบวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อุ้ยเนี่ย
ตาลายไม่ไหวแล้ว
น้องโอ้ยน้อง
อุ้ย
น้อง
อืม
อุ้ยอะไรอ่ะกี่หางเนี่ย
หาง
มัน
อันนี้ถึงท่อนฮุกยังอ่ะยัง
น่ารัก
อุ้ยอุ้ยหล่ออุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ยัง หญิงใครหล่อมาก
โอ้ยน่ารัก
รู้ได้ไงท่อนฮุก
เออใช่
ใช่
อุ้ยซูบินแบบเฮ้ยSOOBIN
อุ้ย
ปะเนี่ย
พี่ซูบินเหรอ
center อะ
center เหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
ก็ซูบินอะ
แทยอนไง
อ้าวแทยอนเหรอ
ไม่คนนั้นดิ
คนเมื่อกี้
SOOBIN
เสื้อม่วงอ่ะ
ใช่SOOBIN ไง
เห็นไหม
ก็ท่อนฮุกอะเมื่อกี้
เออSOOBIN เปล่า SOOBIN เปล่าเนี่ยออกมาบ่อยมากเลยนะ
center เหรอ
เอาแล้วเอาแล้วนิว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนพนมมือเลยอะ
โอ้ยน้องSOOBIN
เฮ้ยท่อนเยอะวะ
นี่ไงอุ้ยแต่บอมจูก็ท่อนเยอะ
ไม่หนิงใครหรอ
เออท่อนโคตรเยอะเลยออกโคตรบ่อยอ่ะ
แทยอน
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยตายไหมนัด
อุ้ยแลบแล้ว
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
แล้ว
เขา
อุ้ยทำไมน่า
น่าร้ายๆมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้เนี่ยบอกแล้วน้องน่ารักอ่ะแบบโอ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ YEONJUN ใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
อันนี้SOOBIN ใช่ไหม
อุ้ย
ใช่นี่ SOOBIN
ไม่ใช่แรปเหรอเอ้ย
อุ้ยน้องร้องเพลงได้
ไม่เชื่อ
เห็นไหม
งงแล้วนะ
ฉันกำลังพยายามจำหน้า
น้องหญิงใครน่ารักมากเลย
โอ้หนึ่งใครแบบเบ้าดีมากเลยอ่ะ
หนิงใครนี่กูแบบไม่ต้องจำ
ใช่ไหม
เออ
น้องบอม
โอ้โคตรบ่อยเลยอ่ะ
จริง
บ่อยกว่านี้มีอีกแล้ว
เว้ยแต่ MV เก๋ดีอ่ะ
เออฉากเยอะจังอุ้ย
โอ้ยหล่อ
ไปยืนใต้เท้าแล้ว
โอ้ยน้องเป็นกระต่าย
อุ้ยอุ้ยเสื้อเปิด
ไม่เห็นว่าเดี๋ยวกลับไปดู
คิว
กูไวต่อเสื้อเปิดมากกูบอกเลย
โอ้ยน้องใช่ใช่ใช่
อุ้ย
วิ
อุ้ย
เชี่ย
ท่าอะไรเดี๋ยวท่าอะไรเดี๋ยวไ
ท่าน่ารักอ่ะ
DNA เหรอ
ม่ครบแล้วนะ ไม่ครบแล้วนะ
อะไรเนี่ยTXT โอ้ย
อุ้ยผมปิวอุ้ย
โอ้ยน้อง
น่ารัก
น่ารัก
ดูวีน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ยมัน
เออซูบินน่ารัก
ไอสัตว์
มีเอฟเฟกต์อะน่ารักมากเลยอะ
จริง
คนเมื่อกี้ใครอ่ะ
แทยอนแทยอน
อุ้ย
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ใจฉันก็
หนิงใคร
ไอ้ทำอะไรอะ react เหรอ
เห็นไหมว่าถ่ายคลิป
ขอโทษ
อยู่แน่อยู่ในคลิปแน่
บันเทิงอย่างนั้นพวกเรา
โอ้ยหน้าแดงไปหมดแล้วอะ
เออ สรุปข้างหลังคือรูปอะไรวะ
เออ
อุ้ย
มันคือองค์ตีนปะ
อ่ะเออน่าจะใช่
อ้าว
อุ้ยมีมงกุฎ
หนิงใครทั้งสองท่อนเลย
ไม่เห็นใครมึงกูโดนหนิงใครตกแล้ว
เมื่อกี้ก็หนิงใครนี่
โดนแน่กูก็โดนเหนือเมนกู
ท่อนสอง ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แน่
center ท่อนสองอะ
หล่อเกินอีสัตว์
ไม่ได้มอง
กูจำหน้าคนสองคนสลับกันอะ
center ท่อนสองเป็นเสื้อชมพูที่เธอบอกเสื้อเปิดไหมคะ
ๆเอ้น้องบอมปะ
อ๋อเออ
หนิงใครนะ
บอมกับแพรอะ
อ๋อเออเออใช่ตอนแรก
ใช่หัว
กูก็สับ
อ๋อเออว่ะ
เมื่อกี้ท่อนสองอะท่อน
เออว่ะ
โอ้ยน้อง
ฮุกสองอะเป็นหนิงใครนะ
แต่ซูบินก็จำหน้าง่าย
น้องสูงมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่สุด
เออว่ะไม่สังเกตเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย YEONJUN ก็สูงนะ
คนเมื่อกี้
อุ้ย
อันเนี้ยอันซูบินปะเออ
สุวินใช่
อันนี้ BEOMGYU ปะ
เอาเข้าไปเลยอ่ะ
อ้าว
บอมกิวใช่ไหม
ตอมคิวอ่ะ
อ้าวจบด้วยบอมเฉยเลยอะ
จำหน้าได้แล้ว จำหน้าได้แล้วดิโกโก้
มึง
โอ้น่ารัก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 
เชี่ย
น่ารักน่ารัก
center ปะเนี่ย
สรุปก็คือให้ยน้อยสุดเออแทบไม่เห็นเลยแทบไม่เห็นท่อนเอ้าเมื่อกี้ดูอันนี้อีกเซตหนึ่ง
ที่ผมมันเรียบๆอ่ะแล้วมันแสกเนี่ยอันเนี้ยโอ้
โอ้ยเชี่ย
ยหล่อ
เชี่ยไม่เป็นแม่แล้ว
เชี่ยโดนตกแล้ว
เลิกเมนไม่ได้ทุกคนทำไงดีเป็นน้องSOOBIN เราจำหน้าได้แล้ว เย้เป็น reaction ที่วุ่นวายเหลือเกินมีอุปสรรคเยอะอุปสรรคมากมายในการหิวไม่ลูกเห็นกระเป๋าตังค์ใช่ไหมต่างๆแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
จำนั่นได้ยังคะ
จำได้แล้วแต่ว่าจำสลับแทอะไรนะ
แทยอน
แทยอนกับ
ไอยอน
BEOMGYU ต้องใช้เวลา
จำได้ยังคะ
จ้า
<laughs> จ้า ไง แม่ของบางทันเป็นไงบ้าง
ประทับใจเด็กมาก
เอ้ยคำพูดอะ
มันใหญ่
โคตรแก่
มันใหญ่อะมันใหญ่
ไอเอ้ยเนี่ยม
ประทับใจอ่ะ
ยายนิวยายนิว
ปลาย
อันนั้นเป็นแม่บางทันแต่นี่เป็นเมียบางทัน
เอ้ย
โอ้
แม่ทุนหัว
แรงนะ
อ่า
เราจะเป็นคน
คนทางบ้าน
เป็น เพื่อนบางทัน แล้วแฟนเราคือใจกัน
เอ๊ะ
เราเป็นลูกได้ไหม
เป็นลูก
เป็นลูกบางทันเหรอ
เออนี่ไงจะพูดว่า
เป็นลูก
เอ๊ะบาง
เด็กๆหล่อมาก
หล่อ
โดนหนีใครตก
โอ้ย YEONJUN หล่อ
น้องSOOBIN เหรอ
YEONJUN หล่อ
แล้ว
YEONJUN น่ารักมากเลยอะ
แต่อยากเห็นท่อนแรปน้องมากกว่านี้
YEONJUN น่ารักมากเลย
เออในบอทไทยอนเป็นแรปตบ <laughs> ตบให้ปิ่น
สรุปแรปไม่แรปวะ
ก็บอกว่าเป็นแรปแต่ไม่มีท่อน
เออแรปบ้าอะไรเสียงสูงสูง
มิด <laughs> ไฮโนตเหมือนน้องเป็นแบบคอรัสวง
จำเสียงไม่ได้
แต่แหละ
บ๊ายบาย
ก็นั่งมองกัน
ไม่อันนั้นเหรอกดไลค์
แล้วอย่าลืมกดไลค์
เออว่ะ
กดแชร์
กด subscribe
อยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่ขึ้นมาหรอก
ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำ
สีแดงๆอ่ะ
<laughs>
เอ๊
เฮ้ยเราต้องแบบเอามือไปปิดด้วยป่ะ
เนี่ย
외로운 멈춰는 소리.